สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ W Studio Online พามาดูระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บริเวณสะพานพระรามห้าครับ ตรงนี้คือ บริเวณหน้าประตูน้ำของ คลองที่ด้านข้างตรงยูเทิร์นด้านข้างตรงยูเทิร์นของสะพานพระรามห้านะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ แล้วมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังคือ แม่น้ำเจ้าพระยาครับ นี่ครับ บริเวณสะพานพระรามห้านะครับ ตรงนี้ครับ ตรงริมเขื่อนนี้ก็คือตรงนี้บริเวณบ้านของชาวบ้านก็ ใช้กระสอบทรายมากั้นแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ ในซอยนี้ก็ท่วมครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูระดับน้ำนะครับ ตรง ตรงนี้ล้นมาบนถนนแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ตรงยูเทิร์นนะครับ ล้นมาบนถนนแล้วนะครับ ตรงนี้ โอ้โห นี่ครับ น้ำตรงยูเทิร์นใต้สะพานพระรามห้านะครับ ตรงนี้ครับ โอ้ ตรงนี้ยูเทิร์น ตรงนะครับ น้ำท่วมครับ ล้นขึ้นมาบนถนนยูเทิร์นแล้วครับ บริเวณยูเทิร์นสะพานพระรามห้าครับ ตรงนี้ ด้านหลังประตูระบายน้ำครับ โอ้โห ระดับน้ำนี่ อันนี้หลังประตูระบายน้ำก็ระดับน้ำจะไม่สูงนะครับ เพราะว่าเตรียมรับน้ำจากด้านใน พื้นที่ของชาวบ้านจากคลองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันครับ โอ้ อย่างนี้นี่ครับ ชัดเจนเลยครับ ตรงนี้ โอ้ไหลออกอย่างนี้นะครับ ไหลออกมาจากท่อระบายน้ำนะครับ นี่ครับ ล้นขึ้นมาบนถนนครับ โอเค ตรงนี้เป็นด้านหน้าของ ประตูระบายน้ำครับ โอ้ สูงมาก โอเค เดี๋ยวพาเดินไปดูตรงแม่น้ำครับ ก็ มาดูระดับน้ำครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูตอหม้อครับ ตอหม้อสะพานครับ ตอหม้อสะพานครับ จะโดนน้ำท่วมไปแล้วครับ ตรงนั้นมีสปอตไลท์ที่ส่องตอหม้อสะพานด้วยนะครับ ครับ ถ้าท่วมไปไฟก็ช็อตนะครับ ดูครับ ตรงนี้ริม ริมเขื่อนครับ ก็ ปิ่มๆครับ ล้นไปแล้วครับเรือโดยสารยังให้บริการอยู่นะครับ ตรงนู้นครับ นี่คือบรรยากาศตรงใต้สะพานพระรามห้านะครับ ฝั่ง ฝั่งบางสีทองนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอม่อสะพาน อันนี้ฝั่งตำบลบางไผ่นะครับ ถ้าฝั่งนู้นก็จะเป็นแยกติวานนท์ครับ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งตำบลบางไผ่ อำเภอเมือง นนทบุรีครับ นี่ครับ น้ำท่วมมาบนถนนเลยนะครับ บรรยากาศ โอ้โห สูงมาก โอ้ เจ้าหน้าที่กำลังติดตั้งเครื่องสูบน้ำครับ อื้อหือโอ้ ฝั่งนี้ ยูเทิร์นฝั่งนี้ โอ้ ระดับน้ำสูงมากครับ อืม นู้นครับ โอ้โห แต่รถยนต์ก็ยังวิ่งได้นะครับ ตรงนี้ โอ้ สูงมาก ครับ เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งสูบน้ำออกนะครับ โอ้ ระดับน้ำ อ่า มีรถลุยมาแล้ว นี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับ วันที่ห้าครับเดือนตุลาครับ น้ำกำลังขึ้นเลยครับ บริเวณสะพานพระรามห้าครับ อันนี้ ท่าเรือพระรามห้าครับ ชาวบ้านริมเขื่อนเจ้าริมเขื่อนก็ท่วม กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมถ่ายบรรยากาศ บริเวณใต้สะพานพระรามห้าให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม ตอนนี้เครื่องสูบน้ำก็กำลังเร่งสูบกลับนะครับตอนนี้ รถก็ยัง รถยนต์ก็สามารถยูเทิร์นได้นะครับ ยัง มาได้ครับ แต่ดูจากสภาพพื้นตรงนี้แล้วน่าจะ เคยท่วมสูงไปแล้ว แล้วตอนนี้ระดับน้ำน่าจะลดลงนะครับระดับน้ำน่าจะลดลงครับ ก็น่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าติดเครื่องสูบน้ำแล้ว สตาร์ทเครื่องสูบน้ำแล้วตอนนี้เร่ง สูบน้ำกับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับผม ก็ ถ่ายบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามครับ